สวัสดีครับ สวัสดีฮะ สวัสดียามเช้านะครับผมอยู่กับช่อง ก.เก่งเกิดมาซ่อมนะฮะ เดี๋ยวอีกหน่อยอาจจะได้เปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้ว <laughs> ช่องช่างเก่งธรรมดาก็พอแล้ว ก็ วีออสครับ โอ้น้ำมันเครื่องปตท <laughs> แล้วแต่ตามใจเจ้าของใช้นะครับเนี่ย ตามใจเจ้าของนะครับ ผมไม่แนะนำครับว่าอันไหนดีไม่ดี เจ้าของเคยใช้อะไรก็ใช้อันนั้นไป ก็ พูดถึงนี่ช่วงล่างนะครับ ช่วงล่าง อ่า เปลี่ยนโช้คเนาะ เปลี่ยนโช้คนะครับ นี่ของเดิม ของเดิมนี่มือเดียวเลยครับ นี่กดปื๊ดลงไป ตัวนี้จะเป็นโช้คสองระบบนะครับ แก๊สน้ำมัน ปื๊บปื๊บปึ๊บ แทบจะไม่เด้งแล้วนะครับ แล้วก็มีระยะฟรีเยอะ อันนี้ น้ำมันนี่แทบจะไม่ได้รั่วนะ เห็นไหมสิบกว่าปีนะครับ รถสิบสองปี แต่แก๊สไม่มีแล้ว นะครับ แก๊สไม่มีแล้ว ต่างกับของใหม่นะครับ อันนี้ของคายาบ้านะ แกนเท่ากันนะครับ อันนี้เห็นไหม มือเดียว <laughs> กดไม่ลง แก๊สมันดันอยู่นะครับ อันนี้เขาใส่มาเพื่อ อ่า ให้แกนเนี่ยมันอยู่นิ่งนะครับ ไม่ให้ยันสุด เวลาเราออกเราก็แกะนะครับ อุ้ย กดลงไปมับ กดให้สุด เด้งเร็วมากเลยอ่ะ นี่ ก็จะเด้งออกมาเลยนะครับ ก็จะยืดสุดออกมาเลย มือกดมือเดียวไม่ลงนะครับ ต้องสองมือนะ ลงแต่แบบ แล้วมันก็เด้งคืน อ่า คันนี้ เวลาเราทดสอบเราลองขับนะ มันจะค่อนข้างจะกระด้างนะครับ ตึงตั้ง ตึงตั้ง อะไรอย่างงี้นะ กุ๊กกัก กุ๊กกัก ก็คือระบบ ช่วงล่างเนี่ย ซับแรงสั่นสะเทือนเนี่ย เริ่มมีปัญหาแล้ว อย่างสมมติว่าเวลาเราขึ้นสะพาน อ่า ตรงไหล่ฟุตบาท หรือว่าคอสะพานที่เราจะขึ้นสะพานอะไรประมาณนี้ ที่มันเป็นแบบว่าต่าง ต่างระดับกันนะ พอมันกระแทกตึ้ง มันจะไม่ดึงรถอยู่นะ มันจะตึ้งแล้วมันจะเด้งแล้ว หรือว่าไม่เด้งก็ได้ แต่อาจจะแบบ อ่า คล้ายๆแบบโช้คตายนะ มันจะดึงตึกตักตึกตักตึกตัก สำคัญนะ รถเก๋งเนี่ยก็คือระบบช่วงล่างนะครับ โช้คอัพ สปริงนะ อย่างถ้ากรณีที่ เราใช้มานานๆเนี่ย เราไม่เห็นหรอกว่าโช้คมันรั่วนะครับ แต่แสนกว่าโลเนี่ย แสนกว่าโล สองแสนกว่าโลเนี่ย ลองถอดดูนะครับ ลองถอดดู ถอดดูว่า เอ่อ โช้คเนี่ยยังใช้งานได้อยู่ไหม เพราะว่าถ้ามันคาสปริงอยู่อย่างนี้มันจะทดสอบยากมากเลยนะครับ แบบมือเปล่าๆ ต้องถอดดูนะฮะ มันก็จะได้ จะได้เรื่องอ่าเช็คเกี่ยวกับพวกลูกยางกันกระแทกในแกนโช้คนะครับ ก็จะมีลูกยางกันกระแทกในแกนโช้คนะครับ ในนี้นี่ใส่อยู่อย่างนี้นะครับ พอเวลารถจำหนักๆก็จะมายันอยู่ตรงนี้นะเนี่ย นะครับ ปกติอันนี้ไม่ใช่ของแท้นะครับ เป็นของเทียบนะครับ ถ้าของแท้มันจะเป็นคล้ายๆฟองน้ำ มันจะเป็นแท่งแบบ พอเวลามันแตกมันเปื่อยมันจะเป็นขุยๆนะ เดี๋ยวผมมาให้ดู นี่ครับ นี่มันจะเป็นแท่งเหลืองๆอย่างนี้นะครับ เป็นขุยๆแบบนี้ก็ดีเลยนะ ของแท้นะครับ นี่เวลามันแตกมันจะยุ่ยขุยๆอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าช่วงของมันใหม่ๆนี่มันจะไม่เป็นขุยอย่างนี้นะ อันนี้มันเริ่มหมดสภาพแล้ว นะครับ อันนี้ทนกว่า ไอ้นี่นะครับ ไอ้นี่แม่งทนแบบนานมากเลย เนี่ยขับดีไม่ดีดูอันนี้ได้เลยนะครับ รถ ขับโหดไม่โหดกระแทกไม่หรือว่าลูดเนี่ยดูอันนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นรถปกติขับโหดกระแทกบ่อยๆไอ้นี่แตกหมดแล้วนะครับ ไม่มีแล้วนะ หมด กระแทกบ่อยๆนะครับ ยิ่งโช้คเสีย กระแทกนานๆไปปุ๊บหายเลยถึงถึงเนี่ย ตรงนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ เนี่ย เป็นพลาสติก รัดเอาไว้คล้ายๆแบบนี้แหละเนี่ยเป็นรัดๆไว้คล้ายๆแบบนี้แหละ เนี่ยหายไปมันจะหายไปท่อนหนึ่งแล้ว ก็เหลืออีกหน่อยหนึ่ง แต่ตัวนี้จะเป็นอะไหล่เทียบนะครับ คือ อะไหล่ที่ดีที่สุดก็คืออะไหล่แท้ๆ แต่อันนี้จะเป็นเทียบหมดเลยนะ ก็เป็นเกรดรองลงมานะครับ อะไหล่ทดแทนนะครับ อะไหล่ทดแทน นี่พวกลูกยางเบ้าหัวโช้ค ก็อะไหล่ทดแทนนะครับ อันนี้ของแท้เห็นไหม ของแท้เนี่ยใช้ทนใช้นานมากเลยนะครับ นี่ก็เริ่มแตกแล้ว แล้วมันยุบแล้วนะครับ อ่าของเดิมๆมัน มันยุบนะเห็นไหม นี่ครับ มันจะไม่เหมือนกันนะฮะนี่ ถ้าของใหม่ ของใหม่ทำมาใหม่ๆก็จะสูงนะครับอะไหล่ทดแทน แต่ว่าเราใช้ไปไม่เท่าไหร่แล้วครับ มันก็จะยุบ มันจะยุบเหมือนแบบนี้เลยนะ เพราะว่าราคามันถูกนะครับ ราคาถูกเกรดก็ตามคุณภาพ ราคาตามคุณภาพตามเกรดนะครับ ของดีที่สุดก็คือของแท้นะครับ แต่ ถามว่า ถ้าลูกค้า ทุนเยอะ ไม่ติดเรื่องราคา เบิกศูนย์นี่หว่านะครับ แล้วเผลอมาก็มาทั้งต้นนะครับ ทั้งหัวฉีด เอ้ยทั้งทั้งสปริง นี่ก็จะมียางกันฝุ่นนะครับ คันนี้ก็ยังใช้ดีๆอยู่เลยยางกันฝุ่น อันนี้ยังเป็นแท้เดิมเลยนะ แล้วก็เปลี่ยนลูกปืนล้อนะครับ เอ็น เอส เค ตัวนี้จะเป็นแถบแม่เหล็กนะครับ เป็นเฟืองตัดสัญญาณอ่าของ เอ บี เอส นะ เห็นไหม เนี่ยแถบเนี้ยเวลาอัดลูกปืนล้อ ใส่ให้ถูกด้านนะครับแล้วก็ ฝั่งนี้จะเป็นกันน้ำ มีซีลกันน้ำใต้แผ่นแผ่นกลมๆนี้นะครับ กันน้ำเข้าใต้แผ่นนี้ก็มีกันน้ำเอ้ยมีซีลเหมือนกันนะครับสองฝั่ง ฝั่งนี้จะอยู่ติดกับเซ็นเซอร์ เอ บี เอส เห็นไหมเป็นผงเหล็กนะครับดูดติด เนี่ยเดี๋ยวท้องถูกับพื้นมันต้องมีผงเหล็กนี่แหละ นี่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 อาจจะเป็นแต่ นี่ครับ จะติดขึ้นมานะครับ จะมีผงเหล็ก อ่าจะเป็นแถบ เว้นเป็นฟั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 นอยู่ข้างในนะครับเพื่อ อ่าเป็นการอ่านสัญญาณตัดสัญญาณให้กับตัวเซ็นเซอร์นะครับ เวลาอัดอะไรก็ เวลาไปจ้างเขาก็เน้นอย่าให้เขาโดนตรงนี้นะครับ นี่อย่าให้เขาโดนตรงนี้นะครับถ้าโดนตรงนี้แล้วเสียเลยนะครับ แล้วก็อัดให้ถูกด้านนะครับเพราะว่าเซ็นเซอร์มันจะเสียบมาแหมะอยู่ด้านข้างนี่แหละ เป็นการตัดสัญญาณอ่านสัญญาณที่ส่งสัญญาณความเร็วล้อนะครับแต่ละแต่ละล้อนะครับมันจะมี สี่ล้อเลยนะแต่ด้านหลังนี่ลูกปืนล้อจะคนละแบบนะครับ แล้วก็ เพลาขับ เพลาขับก็จะเป็น จี เอส พี นะครับ จี เอส พี เอาถือว่าโอเคอยู่นะการผลิต มีใบคู่มือ มีจระบีให้นะครับ จระบีให้จระบีเขาก็ใช้แค่นี้ไม่เยอะเลยนะ ไม่เยอะครับใช้ พวกเพลาขับใช้จระบีไม่ได้เยอะอะไร นี่ครับ หัวเพลา พร้อมน็อตนะครับ อ่าถ้าเป็นลูกปืนรุ่นที่เป็นลูกปืนธรรมดา อ่าถ้าเป็น เอ บี เอส ก็จะมีเฟือง เอ บี เอส ฝังอยู่ที่ตัวนี้นะครับ จะมีเฟือง เอ บี เอส ฝังนะครับ โอ้สวยงาม มีอะไรอีกเนี่ย นี่แล้วก็มี ยางหุ้มเพลา ยางกันฝุ่นกันน้ำ นะครับ ถ้าของ ถ้าของทั่วไปเทียบถ้า อ่าไม่ถี่เนี้ยถ้าร่องเนี้ยไม่ถี่นะครับเวลาเราเลี้ยวหักเลี้ยวเนี่ย เวลาหักเลี้ยวเยอะๆปุ๊บเงี้ย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเงี้ยเนี่ย ถ้าอีกหน่อยมันไม่ดีนะครับมันก็จะขาด มันจะขาดตรงเนี้ยเราก็จะสาดเข้าในดุมล้อนะครับ ก้มดูด้วยนะรถเก๋ง รถขับหน้าหรือว่า กระบะโฟร์วินที่เป็นขับหน้าแบบเพลาอิสระนะครับเพลาแยกซ้ายขวานะ ก็จะมีพวกนี้เหมือนกันนะ แล้วก็มี เข็มขัด เข็มขัด ประกอบเพลาขับทุกอย่างดีหมดนะครับ ยกเว้นเข็มขัดนะฮะ ต้องเน้นหน่อยนะครับ เวลาประกอบนะครับ รัดให้แน่นนะครับ ถ้ารัดไม่แน่นรั่วได้นะครับ รั่วน้ำเข้าจระบีสาดออกก็ได้นะครับ สองอย่าง นี่ เดี๋ยว ใส่คืนก่อน <laughs> แล้วก็ชุดช่วงล่างนะครับ พวก ลูกหมากปีกนกล่าง ลูกหมากปีกนกล่างนี่ก็จะเป็นตองห้านะ ยี่ห้อยอดฮิต ตั้งแต่สมัย เนิ่นนานมาแล้ว ก็ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะ จะมี ก๊อปกันก็มี ก็ใช้ตองห้านะครับ เพราะว่า ตามงบประมาณลูกค้านะครับ อะไหล่ทดแทนยังไงก็ เทียบเท่าอะไหล่แท้ไม่ได้นะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับ ที่ อยากจะ save เรื่องเงินนะฮะ เปลี่ยนทุกอย่าง save เรื่องเงินแต่ อ่าระยะ คุณภาพในการใช้งานนี่ก็ อ่าอยู่ที่ยี่ห้อแล้วครับ <laughs> นะ จะให้ทนเหมือนของแท้มันก็คงไม่ใช่นะครับ แต่บางทีเปลี่ยนเบิกแท้มา บางทีมันก็ไม่ทนเหมือนกับไอ้ที่มันมากับโรงงานผลิตรถยนต์เลยเนาะ ไอ้จะมากับโรงงานผลิตรถยนต์นี่อยู่เป็นสิบปีนะครับ ไม่เป็นไร รักษาดีๆ ขี่ไม่แรงน้ำไม่เข้านะครับ ไม่ลุยน้ำอยู่ได้ทนอยู่ได้นานยันสิบปี แต่เวลาเราไปเบิกใหม่มานะครับ ขนาดของแท้นะ ใช้ไปบางทีแค่ ปีสองปีไปแล้ว หลวมแล้ว <laughs> ก็งงเหมือนกันนะครับ คนเขาบางคนก็เคยใช้อะไหล่แท้นะครับ แต่บางทีไม่ทนเหมือนอะไหล่ที่มันมากับ ตัวรถเดิมๆโรงงานเลยนะ ส่วนมากมันก็มันก็เรื่องจริงนะครับ ที่ได้เจอเจอมาบางคนบอกเปลี่ยนไปแค่สองปีเองหลวมแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยมาใช้อะไหล่ทดแทนนะครับ หลวมก็เปลี่ยนใหม่ ยังไงมันก็เกินปีอยู่แล้วนะ นี่ อ่าเดี๋ยว จะใส่โช้คครับ เครื่องมือในการใส่อันนี้อันนี้ใส่แล้วนะครับข้างหนึ่ง นี่ ใส่แล้วหนึ่งข้างนะครับ อ่าโช้คนี้จะมีแยกซ้ายขวานะครับ ถ้าเป็นโตต้าให้ดูตรงนี้นะครับ นี่ นี่ L ข้างซ้ายนะครับ R ก็ข้างขวานะครับ ใส่โช้ค สปริง มีตัวรัดนะครับ ก็อันนี้สปริงไม่ได้แข็งอะไรมาก ก็จะใช้ตัวนี้นะครับ เกาะเข้าไป แล้วก็หมุนหาเอาว่าจะเอาตรงไหน ที่เราถนัดนะครับ ก็เดี๋ยวใส่โช้คก่อน เพราะว่าโช้คหนึ่งตัวก็ประกอบไปด้วยมึบ ตัวนี้จะเป็นลูกปืนเบ้าโช้คนะครับ นี่ หมุนเล่นได้ปกติ ของเดิม ของเดิมแตกนะครับ แตกหลวมหมดเลย ดิ้นซ้ายดิ้นขวาได้ นะฮะ อันนี้เป็นแป้นเบ้าโช้คนะครับ ลูกปืนเบ้าโช้ค ยางกระแทกนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ อยู่งี้นะครับ อันนี้ก็อยู่กับสปริงนะครับ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้ สมมุติว่าใส่สปริงไปแล้วเนาะ ใส่ลูกยางนะครับ ลูกยางนี้จะกดอยู่กับในเบ้า ลูกยางเนี้ยจะกดอยู่ในนี้เลย เดี๋ยวใส่ก่อน นี่ครับ นี่ กดอยู่ในเบ้าเลย ก็ สมมุติว่าเราใส่สปริงไปแล้วเนาะ สมมุติว่าเนี่ยสปริงมันจะอยู่อย่างนี้นะครับ นี่ ตัวนี้จะลองสปริงนะครับ ลองกับตัวนี้อีกทีนึง แป๊บ นี่จะอยู่ท่านี้เลย นี่ครับ ก็จะใส่ไปอย่างเงี้ยครับ แป๊บ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ใส่ที่หลังได้ไม่เป็นไร เพราะว่ามันจะเข้าไปเนี่ย เบ้านี้มันจะเข้าไปนั่งกันนี้เฉยๆนะครับ แล้วก็ไปยันกับตัวเบ้าที่ตัวรถนะครับ จะไปยันกับเบ้าโช้คที่ตัวรถนะครับ ขึ้นไปดันแล้วก็จะมีฝาปิด พอเราใส่ขึ้นไปเสร็จ ยึดน็อตเสร็จนะครับ มันก็จะมีฝาปิดตัวบนนี้ นี่ ที่เราเห็นอยู่ข้างบนเบ้าโช้คนะครับ บนตัวรถ ล็อกกันโช้คหลุดเฉยๆ เวลาเรายกปุ๊บตัวนี้มันจะไปค้ำกับเบ้าโช้คนะครับ นี่นะครับ พอเราดันโช้คประกอบโช้คขึ้นมา แล้วก็เอาตัวนี้วางปุ๊บ แล้วก็ใส่น็อตไปอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ แมป โช้คก็ไม่หลุดแล้วครับ พอเราลดลงพื้นปุ๊บ ลูกยางเบ้าโช้คก็จะมาหนุนอยู่กับตัวนี้นะครับ เบ้านี้ ขับขี่ได้ปกติ สำคัญเลยก็คือต้องวางตำแหน่งของแป้นตัวนี้ให้ตรงนะ เนี่ยครับ ก็จะมีรูอยู่ รูนี้ก็คือหันออกด้านนอกรถนะครับ หรือให้ตรงกับอันนี้ เนี่ยครับ เนี่ย ต้องตรงกันนะ จัดระเบียบให้ตรงนะ จัดทรงให้มันได้ อ่า ถ้าเป็นรถบางยี่ห้อนะครับ รุ่นเก่า อ่า เบ้าบนเนี่ย หน้าแป้น แป้นบนเนี่ย เหมือนเนี่ย เนี่ย เหมือน เอ ร้อยเนี่ย แป้นบนนี่มันจะเยื้องศูนย์แบบนี้นะครับ ต้องหันตำแหน่งลูกศร หรือว่าเขาจะเขียนว่า out นะ โอ ยู ที นะครับ out หรือว่าลูกศรชี้นะครับ ให้หันออกนอกรถนะครับ ให้หันออก หันออก เนี่ย หันออกมาแล้วให้มันตรงกับง่ามนี้พอดีนะครับ หน้าแป้นนะครับ เนี่ย หน้าแป้นบนนะ มันจะต้องตรงพอดีนะครับ เดี๋ยว สมมุติหน้าเป็นหน้าแปลนแบบเยื้องศูนย์เนาะ แป๊บ นี่ครับ สมมุติว่าเป็นหน้าแปลนแบบเยื้องศูนย์นะ ไม่ไม่กึ่งกลางนะครับ อันนี้ก็ไม่กึ่งกลางนะครับ นี่เราก็จะเอา mark mark รูหรือลูกศรหรือว่าเขียนว่าเอานะครับ นี่ครับ ให้มันอยู่แนวนี้นะครับปึ๊บลงมานี่ให้ตรงกับรูนี้นะครับ ให้ตรงกันมากที่สุดนะครับ ใกล้เคียงกันมากที่สุด แล้วก็ให้ตรงกับง่ามนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นตำแหน่งที่ อยู่ในตำแหน่งที่รถล้อตรงแล้ว ไม่อ่าถ้าแป้นตัวเนี้ย มันบิดนะครับ มันบิดไปเยอะนะ ถ้ามันบิดไปเยอะนะครับ เวลาเราขับมันจะรู้สึกว่าแวบไปแวบมานะ ทั้งๆที่ช่วงล่างมันแน่นนะครับ การเลี้ยวก็จะไม่ balance นะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็จะไม่เสมอกัน มันจะกินนะครับ มันจะกินก็คือมันจะดึงล้อไปอีกทางนึงครับ เพราะว่าแป้นตัวนี้มันจะผิดตำแหน่งไปแล้ว บางทีเราไปไขข้างบนนะครับ พอเราไขข้างบนเนี่ยน็อตแน่นๆเนี่ยไปไขข้างบนปุ๊บมันจะดึงแป้นหมุนไปเรื่อยกึกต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 ึก วิธีแก้แล้วก็หมุนน็อตไปในข้างบนเนี่ยหมุนหมุนหมุนให้มันลั่นลั่นลั่นแต่ต้องยกล้อลอยกันนะครับ ถ้ารถมันยังอยู่แบบมีแรงกดเนี่ยหมุนตัวนี้มันจะไม่ค่อยไปนะ เพราะว่าลูกยางลูกยางตัวนี้มันจะค้ำอยู่นะ มันจะดึงกันต้องยกล้อลอย แล้วก็ ใช้บล็อกสวมข้างบนเนี่ยหมุนเลยนะครับ หมุนไปให้สปริงมันลั่นนะปึ้งตึ้งตึ้งมันจะหมุนเลย ก็ให้มันตรงนะครับ พอมันตรงก็คือ เอาลงแค่นั้นก็แก้ปัญหาเรื่องรถวิ่งดึงซ้ายดึงขวานะครับสำหรับ รถช่วงล่างแน่นๆนะ ให้มาสังเกตตัวนี้ดูนะครับว่ามันตรงไหมนะครับ อันนี้เบื้องต้นนะ ให้มาดูก่อนนะว่ามันตรงไหมนะครับ ถ้ามันไม่ตรงแล้วก็ทำให้มันตรงซะ นะครับผม เนี่ยอย่างพวกนี้จะเป็นแบบ แป้นแบบเยื้องศูนย์นะครับ นี่ เนี่ยแป้นแบบเยื้องศูนย์นะครับ ถ้าสมมุติตำแหน่งเอาเนี่ย ตำแหน่งเอาของหน้าแป้นเนี่ยต้องแป้นเนี่ยมันไม่อยู่ตำแหน่งนี้ครับ ตัวล่างนะครับ ตัวล่างนะ อันนี้เป็นเป็นแป้นบนเฉยๆนะครับ อ่าแป้นตัวที่ค้ำสปริงมันจะอยู่อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ถ้ามีวิธีก็คือเนี่ยเปิดอันนี้ออกนะครับ เปิดอันนี้ออกจะเห็นหัวน็อตนะครับ เห็นหัวน็อตแล้วทีนี้เราเอาประแจใส่บล็อกด้ามนะโหนไปเลยนะครับโหนไปมันหมุนได้ทางเดียว ถ้าหมุนซ้ายก็คือน็อตอาจจะคลายไง หมุนไปเรื่อยๆครับ ให้มันลั่นปึ้ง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 แต่ต้องยกล้อให้ลอยนะ แล้วก็เอามือไปล้วงด้านล่างนะครับ อย่าเอามือล้วงด้านล่างดูว่า อ่า มันตรงไหม แต่ก็ดูยากนะครับ ดูยาก บางคนก็ถอดลงห้อยลงมาเลยนะ เนี่ยถอดสามตัวนี้ห้อยลงมาเลย ก็จะเป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ สำหรับรถที่ช่วงล่างแน่นๆแล้ว หรือว่าไปทำมานะครับ แล้ววิ่งแปลกๆนะ วิ่งแปลกๆสำหรับรถเก๋งนะครับ รถเก๋งนี่โดยพวกนี้เนี่ยจะเป็น MacPherson strut หรือเป็นโช้คอัพแบบสปริงนะ ไม่ใช่แบบเป็น stay เป็น torsion bar นะครับ คันนู้นก็เหลืออีกคันหนึ่ง ขอบคุณนะฮะสำหรับการรับชมนะครับผมเดี๋ยว ประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายตอนอัดลูกปืนล้อให้ดูอีกทีนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ